นะครับ เมื่อเราเชื่อและวางใจในองค์พระเยซูแล้วเนาะ บอกว่าเมื่อท่านรับพระเยซูคริสต์แล้ว สิ่งที่จะได้คือหนึ่งพระเยซูคริสต์ได้เสด็จเข้ามาประทับในชีวิตของท่านแล้ว คือเมื่อเราเชื่อนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะเข้ามาในใจของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว นะไม่เหมือนกับวิญญาณชั่วเข้าร่างของมนุษย์เนี่ยแม่นบ่ถ้าวิญญาณชั่วเข้าร่างของมนุษย์มันต้องมีอาการใช่ไหมแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จเข้ามาในใจเรา
มีมี อืม
เราต้องเชิญพระองค์นะ พระองค์ถึงจะเข้ามาและการเข้าเสด็จเข้ามาใน ในชีวิตของเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะเข้ามาแบบ สงบแบบเงียบไม่มีอะไรไม่รู้สึกอะไร
อืม
นะครับแต่ว่าพระองค์สถิตอยู่กับเราเหมือนพวกเราทุกคนที่เชื่อพระเยซูนี่เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าประทับอยู่นะอันที่สองก็คือว่า เราได้รับการอภัยโทษบาปแล้ว
อืม
คือบาปที่เราทำมาตั้งแต่เกิดเนาะหรือที่มันตกทอดมาจากบรรพบุรุษของเราเนาะ พระเยซูรับไปหมด
อืม
โดยการตายบนไม้กางเขน เนาะมนุษย์เกิดมายังไม่ได้ทำบาปนะมีบาปแล้วนะ
<laughs>
เพราะบาปมาตามสายเลือด
บาปติดตัวเลย
บาปมาตามสายเลือดบาปตามพันธุกรรม
เออเออ
เนาะเออ เหมือนกับเรามีพ่อแม่ทำไมดูดูตัวลูกๆเหมือนพ่อแม่เพราะเรามี มีมี ดี เอ็น เอ ของพ่อแม่ใช่ไหมหรือมีพันธุกรรมของพ่อแม่มนุษย์เกิดมาในโลกนี้เหมือนกันเรามีบาป
อืม
นะครับตั้งแต่ยังไม่ได้ทำเลย
<laughs>
บาปสองเด้งด้วย <laughs> มนุษย์เรานี่บาปสองเด้งนะ <laughs> คือกรรมบาปมาจากบรรพบุรุษแล้วก็กรรมบาปที่เราเกิดมาในโลกนี้ที่เราทำ
นั่นแหละ
อ่าเนาะพระเจ้ารับไปแล้วครับ
อืม
พระเจ้าอภัยให้เราแล้ว นะไม่ต้องเข้าสู่การพิพากษาตกลงในบึงไฟนรก
อืม อืม
นะ พระเจ้ารับไปแล้วอภัยให้แล้ว
อืม
แล้วก็อันที่สามที่เราได้คือท่านได้กลายเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว
อืม
สุดยอดไหมครับ
อืม
เมื่อเชื่อพระเยซูเราได้เป็นลูกของพระเจ้า เป็นลูกของพระเจ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้ลูกของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อก่อนเราเป็นลูกของมารซาตานนะ เพราะว่าเราเป็นคนบาป
อืม
มารซาตานเนี่ยเป็นพ่อของบาป
อืม
เนาะ เป็นเป็นพ่อของความผิดบาป เราทำตามมันเรากลายเป็นลูกของมันแต่ต่อไปนี้เราเชื่อพระเยซูเรากลายเป็นลูกของพระเจ้า นะครับเป็นลูกของพระเจ้า นะพระเจ้าให้ฐานะเราใหม่คือเป็นลูกของพระเจ้าคนที่เป็นลูกของพระเจ้าเราได้อะไรต่อไปเราได้รับมรดกจากพระเจ้า
อืม
ใช่ไหมมรดกพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้แผ่นดินสวรรค์ชีวิตนิรันดร์
อืม
พระเจ้าเตรียมไว้ให้แก่ทุกคนนะที่เชื่อในพระองค์ แล้วก็อันที่สี่
อืม
นะครับนอกเหนือจากเรา พระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราสถิตอยู่กับเราเราได้รับการอภัยโทษบาปแล้วเราได้เป็นบุตรของพระเจ้าแล้วอันที่สี่คือเราเริ่มเผชิญชีวิตที่ตื่นเต้นตามที่พระเจ้ามีแผนการไว้ในชีวิตของเรา เราเริ่ม เราเริ่ม ดำเนินชีวิตแบบแบบใหม่พูดง่ายๆแบบใหม่คือแบบคริสเตียน เมื่อก่อนนั้นเป็นชีวิตแบบเดิมแบบคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าต่อไปนี้เราก็จะดำเนินชีวิตแบบคนที่รู้จักพระเจ้าและดำเนินชีวิตแบบไหนเดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้เรื่องของพระเจ้าต่อไปอันนี้คือสี่อย่างที่เราจะได้รับเนาะวันนี้คุณลุงเป็นยังไง ฟังแล้วตัดสินใจไหมที่จะรับเอาพระเยซูเป็นพระเจ้าของเราเพื่อเราจะได้รับสิ่งเหล่านี้เพื่อเราจะหลุดพ้นจากความผิด
อืม
ต้อนรับพระเยซูเชื่อพระเยซูไหมครับ นะถ้า
เชื่อครับ
ถ้าถ้าคุณลุง
เชื่อ
เชื่อพระเยซูผมจะพาอธิษฐานต้อนรับเนาะ คือคือการเชื่อในพระเยซูพระคัมภีร์ว่ารับด้วยปาก คำว่ารับด้วยปากก็หมายถึงว่าการยอมรับพระเยซูด้วยคำอธิษฐานว่าโอ้พระองค์เป็นพระเจ้าเสด็จเข้ามาในโลกนี้พระองค์ตายไถ่บาปข้าพระองค์ข้าพระองค์เชื่อและข้าพระองค์ก็เชื่อว่าข้าพระองค์เป็นคนบาปและพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ให้หลุดพ้นจากความผิดบาปโดยการชำระด้วยพระโลหิตของพระองค์บนไม้กางเขนนี่คือการยอมรับด้วยปากนะคือการอธิษฐาน เนาะและหลังจากนั้น สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา นะพระเจ้าก็จะเสด็จโอเคเนาะ
ครับ <laughs> ครับครับครับผม
อธิษฐานด้วยกันเนาะเดี๋ยวผมจะพานำอธิษฐานเนาะ
ครับ <laughs>
ครับ ข้าแต่พระเจ้า พูดตามผมนะครับหลับตาหลับตาอธิษฐานตามข้าแต่พระเจ้า
นะพูดตาม ข้าแต่พระเจ้า
ข้าพระองค์
ข้าพระองค์
ขอบพระคุณพระองค์
ขอคุณพระองค์
สำหรับพระเยซูคริสต์
สำหรับพระเยซูคริสต์
พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า
พระองค์เป็นพระเจ้า
เสด็จเข้ามาในโลกนี้
เสด็จมาในโลกนี้
เพื่อตายไถ่บาป
เพื่อตายไถ่บาป
ข้าพระองค์
ข้าพระองค์
ข้าพระองค์เชื่อ
ข้าพระองค์เชื่อ
พระองค์ทรงชำระบาปของข้าพระองค์
อะไร
พระองค์ทรงชำระบาป
ข้าพระองค์สำนึกบาป
ชำระบาป
ชำระบาป
ของข้าพระองค์
ของข้าพระองค์
ด้วยพระโลหิตของพระองค์
ของข้าพระองค์ของพระองค์
ข้าพระองค์เชื่อว่า
ข้าพระองค์เชื่อว่า
พระองค์ พระองค์
พระองค์
ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย
ทรงเสด็จทรง
ทรงเป็น
ทรงเป็นความตาย
เสด็จสู่สวรรค์
ทรงเสด็จสู่ความหวัง
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพระองค์ยอมรับว่า
พระองค์ยอมรับว่า
ข้าพระองค์เป็นคนบาป
พระองค์เป็นคนบาป
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ข้าพระองค์
ข้าพระองค์
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
พระเยซูคริสต์
พระเยซูคริสต์
มาเป็นพระเจ้า
มาเป็นพระเจ้า
ของข้าพระองค์
ของข้าพระองค์
และสถิต
และสถิต
กับข้าพระองค์
ของเขาเอ๊ะ
กับข้าพระองค์
ของข้าพระองค์
ข้าพระองค์อธิษฐาน
ข้าพระองค์อธิษฐาน
ต้อนรับพระองค์
ต้อนรับพระองค์
ด้วยความเชื่อ
ด้วยความเชื่อ
ในพระนาม
ในพระนาม
พระเยซูคริสต์เจ้า
พระเยซูคริสต์เจ้า
ซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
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 โอเคคำว่าอาเมนมีความหมายว่าขอให้เป็นอย่างนั้นเถิด
อ๋อ
เนาะก็คล้ายๆกับภาษาไทยว่าสาธุ นะนะแต่ว่าคำว่าอาเมนเป็นเป็นคำ พื้นเพเป็นคำดั้งเดิมของของพระคัมภีร์เนาะหรือภาษาภาษายิวเนาะอาเมนก็คือขอให้เป็นอย่างนั้นเด้อ
ครับ